ใบโหระพา
สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งในชลบุรีนะครับชื่อร้านเตี๋ยวหัวโค้งร้านเหลืองบางแสน X โหเซกนะครับอยู่ที่ถนนบางแสนสาย4เหนือหลังแหลมทองหัวโค้งดิไอดอลนะครับตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีความพิเศษของร้านนี้คือเหมือนยกภัตตาคารมาไว้ข้างทางแบบนี้ในราคาที่ไม่แพงครับทั้งคุณภาพวัตถุดิบและความอร่อยการันตีโดยเชฟเจ้าของร้านที่มีประสบการณ์การทำงานในร้านอาหารคิดค้นขึ้นสูตรอาหารให้กับร้านภัตตาคารดังๆมาแล้วมากมายนะครับแล้วก็ได้รับวิชาการทำอาหารไทยสืบทอดมาจากคุณทวดที่เคยเป็นต้นเครื่องในวังพอได้มาเปิดร้านอาหารของตัวเองแล้วเนี่ยก็เลยจัดเต็มงัดสูตรงัดวิชาที่มีรังสรรค์เมนูออกมาได้น่ากินมากๆครับอย่างหมูแดงฮ่องกงที่นี่ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยครับเป็นสูตรที่ใช้เวลาทำถึง3วันหมักด้วยเครื่องเทศจีนแล้วก็น้ำผึ้งป่าเกรดที่ดีที่สุดในเมืองไทยนะครับรสชาติจะแตกต่างและซับซ้อนกว่าที่อื่นส่วนหมูกรอบหน้าตาอาจจะไม่ใช่หมูกรอบฮ่องกงแบบย่างแล้วขูดหนังจนมันบางกรอบนะครับแต่ที่นี่เขาเรียกว่าหมูกรอบฟิวชั่นไทยฮ่องกงครับคือใช้การหมักด้วยเครื่องเทศแบบฮ่องกงจนเข้าเนื้อแต่ใช้การทอดแบบหมูกรอบไทยๆที่หนังจะฟูๆหน่อยที่นี่จะมีอาหารไทยรสจัดจ้านอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงนะครับทั้งบะหมี่หมูแดงฮ่องกงอาหารตามสั่งไทยจีนนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณเย็นตาโฟรสแซ่บวันนี้ก็เลยจัดมาหลายอย่างเต็มโต๊ะเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มกันที่แมงกะพรุนน้ำมันงาซอสเซี่ยงไฮ้ครับเป็นเมนูออเดิร์ฟที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับยำแมงกะพรุนซอสพริกน้ำมันงาแบบนั้นจะเสิร์ฟแบบเย็นนะครับแต่จานนี้จะเสิร์ฟร้อนครับโดยผัดน้ำมันงาแล้วก็ซอสเซี่ยงไฮ้แล้วก็นำแมงกะพรุนไปคลุกๆให้ความหอมละมุนของกลิ่นน้ำมันงาและรสชาติเข้มข้นของซอสเซี่ยงไฮ้สูตรที่ร้านปรุงเองนะครับให้ความรู้สึกเป็นจีนๆหน่อยนะฮะรสชาติจะลงตัวและกลมกล่อมมากจานนี้120 บาทเมนูต่อมาเป็นกุ้งทอดไข่เค็มครับจานนี้จะเป็นสไตล์ฮ่องกงสิงคโปร์นิดๆกินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ดีครับโดยเขาจะนำกุ้งเอาไปทอดก่อนแล้วก็ใช้ไข่แดงเค็มเอามายีให้แตกผัดกับเนยและกระเทียมให้หอมนะครับแล้วก็กุ้งลงไปคลุกๆใส่พริกซอยนิดนึงคั่วให้ไข่เค็มมันเคลือบกุ้งแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับรสชาติก็จะมีความมันๆนัวๆจากไข่เค็มความเค็มกำลังดีไม่เค็มโดดครับแล้วก็ไม่หวานจานนี้160 บาทต่อมาเป็นปลาหมึก3รสโลกันครับนี่ก็จะมีที่เดียวแน่นอนรสชาติจะออกไปทางหมึก3รสก็คือมีเปรี้ยวเค็มหวานนะครับแต่จะหอมใบโหระพาแล้วก็เผ็ดร้อนแรงด้วยพริกขี้หนูแล้วก็พริกไทยดำแล้วก็มีพริกไทยอ่อนด้วยนะครับจานนี้180 บาทจานต่อมาเป็นผัดฉ่าทะเลรวมครับก็จะมีหมึกมีหอยมีกุ้งทุกอย่างใช้เป็นของสดครับอย่างผัดฉ่าที่นี่ก็จะเน้นเครื่องเยอะรสจัดผัดด้วยไฟแรงหอมเหล้าจีนอาหารที่นี่ถึงแม้ว่าจะอยู่ชลบุรีก็จริงแต่จะไม่ติดหวานนะครับก็จะเป็น taste แบบคนภาคกลางรสจัดๆจานนี้ก็จะราดข้าวครับราคา100 บาทแล้วก็ต่อมาเป็นข้าวไข่ข้นปูครับ120 บาทอันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับไข่ข้นเยิ้มๆซ่อนเนื้อปูรสชาติสดหวานครับแค่กินกับพริกน้ำปลานิดนึงก็อร่อยแล้วครับต่อมาเป็นข้าวไข่ปูคั่วพริกเกลือครับจานนี้สำหรับคนที่ชอบกินไข่ปูต้องถูกใจอย่างแน่นอนเขาจะใช้ไข่ปูมันปูนะครับเอามาผัดคั่วกับเครื่องพริกเกลือแห้งๆรสจัดจ้านแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆเมนูนี้ไม่ค่อยเห็นที่ไหนทำขายนะครับข้าวไข่ปูคั่วพริกเกลือนี่อร่อยนะแนะนำเลยราคา 160 บาท ต่อมาอันนี้รู้จักกันไหมว่าคืออะไรนะครับเฉลยนี่คือเพดานหมูนั่นเองครับหากินยากนะมันจะกรุบๆหน่อยเขาจะมาทำเมนูหมูกรุบผัดพริกแกงครับรสชาติก็จะออกเผ็ดๆนิดนึงนะครับ texture จะคล้ายๆเวลาเรากินหูหมูเหมือนกันแล้วก็สำหรับใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวกินบะหมี่นะครับแนะนำนี่เลยบะหมี่อัศวินที่นี่จะใช้เป็นบะหมี่ไข่เส้นเล็กนะครับเครื่องก็จะมีทั้งหมูแดงฮ่องกงหมูกรอบมีบะเตงแล้วก็เกี๊ยวกุ้งมีเนื้อปูด้วยครับรวมกันเป็นบะหมี่อัศวินที่เครื่องเยอะจัดเต็มสุดๆราคา120 บาทเส้นเหนียวนุ่มอร่อยและถ้ากินกับพริกเสฉวนเนี่ยจะยิ่งอร่อยนะครับเป็นพริกผัดในน้ำมันจะทำให้ชูรสชาติยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ชามนี้เป็นเกี๊ยวปูครับ top ด้วยเนื้อปูเกี๊ยวตัวใหญ่ไส้แน่นน้ำซุปหอมหวานรสชาติเชงๆกลมกล่อมมากครับชามนี้120 บาทแล้วก็ต่อมาเป็นเล็กต้มยำครับราคาแค่60 บาทเท่านั้นเองเป็นต้มยำโบราณที่ปรุงมาให้แบบเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะครับมีหมูสับหมูแดงมีกุ้งแห้งรสชาติกลมกล่อมไม่หวานนำเหมือนเดิมแต่ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้ครับแล้วก็ชามนี้เป็นใหญ่เย็นตาโฟทะเลรวมครับราคาแค่80 บาทรสชาติกลมกล่อมพอดีพอดีชามใหญ่ให้เยอะชามเดียวอิ่มแน่นอนครับก็ถือว่าเป็นอีกร้านที่ชาวบางแสนไม่ควรพลาดหรือใครที่มาจากกรุงเทพนะครับมาเที่ยวบางแสนอยากหาอาหารสไตล์เหลาแต่ราคาเข้าถึงง่ายมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับร้านเตี๋ยวหัวโค้งเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ